อะไรนะซึ่งอย่างเดียวเฉยๆช่วงว่างๆนี่แหละเตอกรนั่งถูกอยู่กรนั่งยางถูกๆไปเอยเสียเฉยๆดีนาะนี่เียเไดๆให้มันเศร้าถูกให้มันเศร้าอ่ีไปสักทีเศร้าขีดเดืองเอียงต่างๆเศร้าอะนี่เบิดจน อันกับเฮ็ดลมไปเรื่อยๆนั่งาละทั้งขีดถูกทั้งเฮ็ดลมไปนั่จนไปหอดอยู่จังหวะหนึ่งช่วงหนึ่งกับดีๆลมหนีมันเตอะไปนั่งเห่นบางหันน,นั่งเห่นจะขีดไปเรื่อยๆอะ่ะดีๆกับไม่จับลมไม่เฮ็ดลมแทนมันจยิ่งเฮ็ดมากตั้งแต่ออกมาจากห้องเลยออกไปนั่งเห่นเฮ็ดไปเรื่อยๆปุ๊บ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 ที่นี่หูเฮ็ดเลยอารมณ์จะคล้องทุกอย่างนี้ดับไปเลย ละลายออกไปเบิดเพราะล่มตัวนี้อันนี้คือล่มอีกขันหนึ่งอานาพ้นสชาตีอีกขันหนึง่ง <Quand> คือออกมาจากขันนั้นได้เด้อกลายเป็นนั้น,นาพนนัชาตีแบบละเอียดก็เดิมาาแบบเห็ด,ดปิ่มสีสามารถดับทุกอย่างได้ในขนาดน่ะเป็นร่มแบบร่มแบบทางตรงอันนั้นฟนนัตีแบบทางตรงเป็นทางสะพาน เทพจะเรื่อยๆโอ้โหแของดีนะทีนี้มันสีรับหลูมันสีอันนี้แนะนำให้ป้าเห็นแหงนะท่าสติตัวนี้คือมันเป็นลมแบบป้าตัวที่สติหลายอหลีถึงสิสามารถเกิดเป็นลมตัวหนีได้สติเป็นลมที่มาจากสติเลยสติตัวนีเอามาเห็ดเป็นลมแล้วเอาลมตัวนีมาเห็นเป็นสติเหต่อนเนื่องไปเรื่อยๆลม เห็ดต่อเนื่องทุกเวลาพยายามเห็ดให้ไล้ตลอดเวลาปลาก็ะสิเห็นมัลมนลมดีดีแฮะนั่นจนานันกัดมาจงน้ำนี่นะอาบนา้ำากะที่นีวู้นหมดก็เดิมอีกเห็ดลมไปนำมาปพิจารณาปัญญานี่ของแถเลยปัญญามันนั่นขึ้นมาตันแหละกัดนั่นสิพิจารณาเหลืองปิจจสมุบาทนญแลไะครับ ซึ้งมากแยาวเยาวยาวไปกลายเป็นธรรมชาติท,ทมธรรมชาติธรรมาชาติธรรมาชาตินี่คือโอ้โหชัดจอดแล้วที่บอกไหนก็มีแต่เข้ามาโอ้โหโอ้โหอยู่นี่นะโอ้อันนี้เห็นงานเกิดกานดับความบ่เทียงเป็นธรรมชาติเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ข้อใจความข้อใจนี่มันเหนือขึ้นมาอีกแต่เป็นยังสูบความอยากกับความยืนมันก็ได้ความยาดความยืนมันแต่ก็มาพิจารณาต่อรู้สึกมันเห็ดด้งยาเาเลยปัญญาตัวนี้คือยาเาแห้งตั้งแต่ปกติมันัน้ายาวลนี้เกิดไปเบี้ยวสิเกิดไปน่าสะสารแต่กระดับตัวนี้คือสามารถสักสมมันได้เลยทีนี้มันแจงออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บัญญาอย่างนึงก็แจงออกไปเลยทีนี้โคตรแบบโอ้สุดยอด อ้ยอะารอีกเสือเลยไม่ตันนี่เในใจวานปกติว่าเคยเห็นว่าเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยมหัศจรรย์เลยตอนนั้นค่ะโอ้ยมาเตือนว่าขวดมึงแมดแลวหาต่อใช่ลมตัวนี้รู้สึกว่าลมตัวนี้นี่อันนั้นปัญสติป้าจำเหลืองของอันนั้นปัญสติได้บ่ะจิมหกขันอ่ะเดี๋ยวมันจำได้บ่เบิรดหรอ น้เอตอร์ชิล้องไปหาอ่านใหม่เวอร์นออสาิมีเหลืองทองตัวหนีอยู่นั่นบ่นี่และความพอใจไม่พอใจออกเสียได้เออหรือว่ามันชิเป็นเหลืองอกุศลกับกุศลน,นี่แหละนะกประสิษฐ์ตีนี่สิเกี่ยวกับเรืืองอกุศลกับกุศลมันจะรวมกันหมดเลยเออมันเป็นทุกอย่างที่มีนะประศิษฐ์คนเป็นธรรมชาติอย่างต่างๆเขาใจขึ้นมาบ่กูสุดยอดแจ้งออกปล่อยว่างออกไ้ลเลยอ้เป็นหนึ่งพระทรร น้องนี่น่องสีหู่รวสอบทุกมุมในกายเขาใจทรวสอบทุกมุมในหลังกายเจ้าของอันนี้คือมันมอแมนเห็ดอนาพนเสินตัวหนีเลยสิเห็นมันเห็นตัตงแต่มมนต้องเริ่มปฏิบัติเลยเริ่มปฏิบตัติต้องเขามาเบิ่งในกายเจ้าของเนื้อหนังกระดูกเอ็นอยางต่าง,างๆไม่ใส่เขาใจขึ้นมาพิจารณาตัวหนีถ้าเตะเห็ดตั้งแต่ช่วงปฏิยาสมูบาทแต่ป้ากระซอเรื่องอี่งยัง,ยงนะ สอนื่ังเกษาโรมานะคะท่านตาตาโจ้ตาโจ้ยังไงล่ะก็ถึอก็ลองไปพิจารณาอีอย่างเบิง่งน่าจะเริ่มแต่ตอนนั้นแหละที่มันหัวใจาก,กายจะของอม,มันก็ศึกษามันก็พิจารณาอีอย่างเหลือยมาเลยทีนี้มันก็กลายเป็นอารมณ์จากเป็นไก่เหนือจากลูกไก่กลายเป็นอารมณ์คือจากเกินอี่ยัง,ยงก่กับใจอะไะน้ำรู จากน้ำกลายเป็นหลูหลวจากจากหลูกลายเป็นน้ำมันอยู่ด้วยกันคืออะไรสองอย่างนี้แต่ป้าพิจารณาอย่างใดอย่างหนึ่งได้หนี้มนกระบ่แตกต่างกันเพราะมันสีเสื่อมไปหากันเองพิจาาณากายเสีเสื่อมไปหาจิตพิจาาณาจิตก็สีเสื่อมไปหากายต่สมัครกับเสืเอนจากกายก่อนนะจีดเขา,าเขาใจมันอยู่มันก็ลืมณจของหนักไปสู่ของเบานี่พิจารณากายโดนให้ ถึงโดนแหงนี่ไหมถึงสะสมอมะหรแล้วจนถึงตอนนี้นะพิจารณาจิตมันก็เริมมันอารมณ์ต่อเลยพิจรณามาโดานแหงจนถึงตอนนี้อีกกายนี่บุหูมันหูเด้กยังไรหูตอนใดยังบุหูเลยเขาใจทุกสิ่งทุกอย่างในนี่ความคุ้มเดกทุกสิ่งทุกอย่างในนี่เห็นว่ากลางฝรั่ง,งอันนี้คือปล่อยให้เป็นธรรมชาติถึงกันมันก็ควบมคุ้มยังไรไดมาเากระได ซึ่งว่าไก่เออเออสร้างมันต่อต่างไก่มาโดดมันมนศาฮาสะจั์้วกะอย่งอีกโอ,โ,โอ้โหุออยอยนนี้ไปหอไซแล้ววะมือว่านกพาดมาเด้อมันมันนี่มนนี่ เมื่อนี้ช่วงเสาร์ตื่นมาสติมาเลยทีนี้โคตรแบบไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคยเป็นตื่นมาเลาวอันปกติตาเตอนมาสีคุณมัวจะมูกินอย่างนี้มาสีบวคอยอันนี้ท่ารเลยมาสีลังกาที่บวคอยดีอะไรมาตื่นมาดอกนี้มันปึง้งออกไปเบิดเลย mm hmm. แค่ลืมตาขึ้นมานีอันควันหายเบิดจากตาจะโบนี้ล่มมาเองทันที เหมือนต่อจากเมื่อวานลยแบบโอ้โหยั้งวะเนี่ยเอ้ยมันเคยเป็นมาก่อนก่อนรืมกาลบี่4ต้องเจอต้วงเจ้าของเองมันถึงสิขาวใจมันเป็นจาดอความมหัศจรรย์ยังปนดเลยเหตุเลื่อยมาเลยโอ้โหกิเลนนี้มันกับมันกับอ่อนแออ่อนแอคือการสวงเสากิเลนมันก็มีมันก็มีสวงของอ่อนแอของมันคือกนชสวงเสามันก็อ่อนแอแต่วันนี้เข่าไหร่อ่อนแอน้ำมันนมันขึ้นมานแล้วมันก็เลยอันกลายเป็นอารมณ์หลาหลาในใจ มันเหมื่อยมันหยาดที่นี่แต่ว่ามันมันถึกเถืมนในโตจะของหลังการไปเองมันแต่จิตใจจิเลสมันมันมีอยู่ในหันมันก็เลยอันนี้สุยอดแน่มันหยาดมันบ่อยากเหตุแต่มันเหตุไปแล้วมันเหตุเองมันบังคับว่าได้แต่มังคากับบังคับได้อยู่แต่มันหูหูถ้าเติมมีอยู่สามโตหรือเปล่า หูภายนอกหูภายในหูแฉะหูแบบบ่มีตัวตนหูแบบบ่มีตัวตนนี่คืออยููเหนือหูมันสียูเหนือมันเป็นหูแบบออธิาบายอะไ้หูตัวนี้ว่าอิสระออมันเป็นรููอิสระเมื่อสิเกิดยได่ไใดห้าบ่หู้มันสิดับยไ่ไใดห้าก็บ่หู มันสีมาอย่างไดกับบงหูมันมาเองวันมันเห็ุเองมันมันเป็นเองวันหูเตอนี่มันสีอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมท่าน่ะหรือช่วงเวลาที่ยากลําบากมังเถือมันกลับมาคือกันช่วงเวลาที่ดีมังเถือก็หายสติมันมันสามมันเถอะแต่กะพิจารณามาอีกมันก็บแจงออกลายเลยช่วงนี้พิจารณาแล้วมันแจงออกหลาย อนามพนธ์สติีก็ดีคือกันทีนี่เฮ็ดเรื่อยมากที่นี่ไปงานเสาเกสตรีเป็นนาพิจารณาไปนนาหูร้ายยางแห้งมันมันลายผวดมันเป็นธรรมชาติมันลายแล้วมันกระปล่อยนั่นคือธรรมชาติมันเขามาแล้วมันก็หายไปทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติไปเลยนี่คือหลักของความรู้ตอนนี้ เต่องของปฏิจจสมุปบาทช่วงเพศหรือเปล่าเนี่ยนะไปงานศพเพื่อนกัสิสวด์อันอี่สองวิชาธรรมนิยามน,ะะนั่แหละแล้วก็ปฏิจจสมุปบาทอวิชาปยาสังขารายังไปแต่ก็ฟังไปบึง่งพิจารณาไปตามปุ๊ปปุ๊บปุ๊ปุ๊บปุบปบปบ๊ไปเห็นช่วงเปลี่ยนมาสิอยู่ช่วงพบนี่น่น ช่วงพบแต่สิ่งนัน้นทุกอย่างมันเป็นหนึ่งเดียวกันพ้วเจ้าคนพบของทีละเอียดแห่งแบบโคตรๆนะโคตรของโคตรความละเอียดที่มันละเอียดแห่งมันอยู่ในจิตใจมนุษย์เองนะบันอยู่าย่เนาะละเอียดในใจละเอียดในน้ำรู ละเอียดในจิตแบบโอ้ยคน,นสิ่งทิ่คนธรรมดาวาสมาเห็ได้ลลคนธรรมดาบ่ามีทางเห็นได้แน่นอนต้องะพุธเจ้าเาท่านั้นถึงสีเขาใจสิ่งเหล่านี้ได้อวิชาปัจจญาสังขาราสังขาราปัจญาวิญญาณวิญญาณปัจญาน้ำมลูปังน้ำมลูกับปัจยาสลายยตนลังสลายยตัะปัจยาภัสสะปัจญาเวทนา เวทนาปัจญจาตันหาตันหาปัจญจาอุปาทานางังอุปาทานะปัจญานาพาะเพราะปัจจญา,า,าจจชาตินี่นี่น,นี่บอกตัวนี่นะพบกับชาติเ <d> ขาใจแล้วเมื่อคือหยางแต่ก่อนเนี่ยเ่ขาใจพบจะเถื่อนยินแต่ว่าพบเป็นกรรมเป็นกรรมเป็นการกระทำามันกับอี่ไม่เป็นใจใดวะเมื่อคือ,อีหยังกันเนี่ยพบนี่เป็นสิ่งที่เขาใจหยาแห่งสารเถิดเถิดมันก็นเลยบอดหูเรื่องอย่างกับพบที่นี่มาลองพิจารณาใหม่เบืองมาจริงจังเมืองได้รักธรรมชา มหาลักธรรมชาติเรื่องโพบที่ตั้นหาตเติดพิจณาจากอัแแลกบเมียนเอาวิชานะเอเหมือนตัดไปก่อนเช่เอามาจากน้ำรูปน้ำรูปจนถึงเป็ดจนถึงเเอยอยังอุปทา,านน้ำรูปถึงอุปทานน้ำลูปคือกายกับใจกายกับใจคือตาหูจมูลิ้นกายใจรูปเสียงกิริยปุริษฐาธรรมณ์พอหน,นีก็คือเหตุให้เกิดสัมผัส มีซิงโครนีเห็นใ้เกิดสัมผัสสัมผัสเกิดเวทนาเป็นความหูสึกมีซิงโันนีเกิดความหูสึกความหูสึกเกิดความอยากความอยากมาพร้อมกับความยึดมั่นมีแต่ะคาใจเรื่องของความอยากความยึดมั่นขึ้นมาอีกเพราะว่าจะคล้องเป็นกับโตอีกแล้วมันอยากนี่มันสิยึดนะมันบ่ยึดความอยากกับบมีทามันบบอยากความยึดกับบมีคือกัน สองตัวนี้มันมานํากันมันอยู่นากันมันโบเมนตตวแยกกันบเมนตตวที่เกิดคนละแบะแต่มันเกิดแบบเดียวกันเลยสองตัวนี้กิเลสตัวนี้คือตัวเดียวกันกิเลสตัณหากับอุปาทานมันรวมกันมาสั่นมนสียินไงขนาดนี้จ๊งได้แต่กิเลสมันแยกกันออกนี่มันสิบมาจะได้ปลาวะมันก็เป็นกองกอง กิเลสมันรวมกันล่ะกองใหญ่นั่นแหละนม่จะส็นจารักิเลสตัวใหญ่เนี่ยมันเป็นตัวนี้อวิชชาตัณหาอุปาทานสามตัวนี้คือตัวเดียวกันมันบดละเอะกันเลยแต่ว่าวัตถิเตอร์สังเกตมึงมันเกิดน้ากันตัณหากับอุปาทานแต่ความปองหูนี่ปองหูกันปองหูมยังปองหูอยู่มันก็ตัดออกกันแยกตัวนี้ออกกันดับตัวนี้เพิ่อมันทุกอย่างมันก็ดับหมดเหมือนมันต้องแยกออกจากกันดีหรือเปล่าช้างมันก่อน อันนี้มาบอกเธอ,อตืน่นตัวความใส้เหรอความอยากกับความยึดมัน่นมันเกิดเป็นผบนีตัวนีละบักตัวเปลี่ยนความอยากกับความยึดมัน่นปลาจำเรื่องสีป้าเคยบอกว่าจิตตัวสุดท้ายว่าสิพ้าไปเออบักนั่นละเพาะเหตุอ<ฮ>ีหยังมาเนี่ยความอยาก,กความยึดมัน่นนี่ความยึดมั่นที่ทำงานความอยากกับทำงานคือกัน อยากนีมันบวมเมนแค่อยากธรรมดาคือกันนะปะพวกอยากทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเป็นอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างบ่อยากกับอยากมันว่าอะไนั่นแน่นอนมันเกิดเป็นพบได้ตัวนี้ความอยากเอาความยึดมันต้าตัดความยึดมันออกมันก็เกิดบ่ไไรแล้วพบมันก็สางว่าไ้ต้าตัดออกจากความอยากความมันบ่ยึดเดมันอยากปุ้มมันก็หายไปเลย มันหยุดว่ไรมันอยู่ในกาความคิดนี่แหละมันเกิดจากความคิดนี่นั่นแหละบอกตันนั่นแหละความอยากความยินหมันอีกพราะว่ามันจิตดวงสุดท้ายนี่มันมันจะไปหาในสิ่งที่เราเคยกระทามาไว้มากอย่างเช่นทําบุญทําบาปศีลหานี่แหละพวกหนึ่งปกที่หนี้สิบจิตดวงสุดท้ายมันกระบอกเสมอไป่นะคนทําดีขนาดใดมันก็ซัวได้จากความยินหมันกับความหยา สิ่งที่ยาเฮติแห้งแต่ว่าขัดมันตลอดร้ายหลายอย่างเลยสิ่นเป็นว่าอันสินเรื่องสินนี่แหละอันเรื่องของอันผู้หญิงคนหนึ่งจ้งบัตคือการสบัยพุทธการอันโกงหกสามีเจ้าของแค่หลอบเดียวเออนั่นแหละแค่หลอบเดียวอันนั้นก็ทำบุญมาตลอดชีวิตแต่จ are ิตเดือนสุดท้ายมันคิดถึงเรื่องนี้มันที่มันคิดถึงเรื่องนี้เพราะมันสีโยงกัน ความยึดมั่มันยึดแล้วตอนนั้นมันยึดแล้วบอกขอใจบวชหูยึดแล้วเมื่อมาถึงมันนีอยากเมื่อเกิดความอยากปึ๊บยิดดวงสุดท้ายก็ไปเลยเป็นพบแล้วนี่ก็เเรือแต่ทีไปพบคือที่ไปโมเมนต์แค่การกระทำกับกรรมซืือมันเป็นทีไปนั่นแหละ,ะเกิดเป็นฉาบนี่แต่เอขาอใจพบกับพบเพราะวาา่าฉาบ เขาใจต้นหาเพราะอุปทานเขาใจพบภาวะชาิแล้วก็สลับกันเขาใจชาดเพราะพบเขาใจอุปทานเพราะต้นหานีมันเป็นจะสเลยสุดยอดล้วมีกับปลอดภัยเราฮะปลอดภัยในในวัฏฏะถ้าเข้าใจในงก็บอกเสมอไปแล้ใตายไปเขาหูอยู่แล้วชานินลไอาชาต้องไปต้องิ่งหูวละทีนี่ไม่หมายถึงว่าเราฝึก อาณาปานสติมันเข้าใจในหลักของปฏิจจนะสมุบานี้มันจะปลอดภัยในในนรกปิดอบายนี่นี่คำสอนของบุพเทเจ้าท่านบอกหนี่งสิท่านบอกว่าถ้าเข้าใจในหลักของตรงนี้แล้วมันจะปิดประตูนรกใครก็ตามที่เข้าใจในหลักของตัวนี้นี่ปิดประตูนรกไม่เกินอีกเจ็ดชาติ อันน <Workers> ี้เขากับด <f utilizz ates 32> ูล <bass im> ่มปอี้คิดว่ามันเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วยังบปจบอีกร้ายเลยอันนี้แค่นีเพี่เอเองแต่ว่าหูทางมันเป็นบอกหูทางมันไปยังแล้วก็หูวิธีซ้อนปลาล่ะซ้อนเร่องร่มตัวนี้ลหละเดี๋ยวจะพึ่งถึงเราบอกหนึ่งจะคล้องก่อนอันนั้นหอดไซรหรอหลังจากอันปฏิจสมุบาทไปเห็นปะ เต่อเบาลายเป็นวะแต่ที่เกิดคือแป๊บเดียวเส็ยเลยนิดเดียวเองแบบชงไม่วลาสันๆันแบบปุ๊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 บหายไปเลยแป๊บเดียวแบบโอ้โหอธิบายบักหลายหนึ่ง๋ยวมันเกิดแค่แป๊บเดียวมันแตกต่างกันเนี่ยคงจิตแต่ว่าคนอธิบายนี่ต้องบ๊อดธรรมดาเนี่ยมันถึงสีอธิบายได้บอกความนิดเดียวดิคือกันครับว่ามหากัจจายนะผู้อธิบายขยาย ข้อความเป็นพระพุทธเจ้าสจจันต์เป็นเลิศมหากษัตริย์ภมาฮากระสัภมาฮากัจเจนะแต่คนที่โพนคนโพนมนี่สุดยอดยิ่งกว่ายิ่งคนโพนมเป็นจงได้อันนิดเดียวจะหนีโอ้โหของค์มหาสัจจันต์นี่ก็มหาสัจจันต์ของพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าของพระธรรมแล้วก็ของพระสงฆ์เอาใจหรือเปลเอาเรื่องของตัวเองเฮ็ตมาเรื่อยๆเลย ทิจนาความเป็นธรรมชาติปล่อยว่างอย่างต่างๆธรรมชาติปลาตะเข็ดล่มให้เป็นธรรมชาติธรรมนาปัสติให้เป็นธรรมชาตินาปนสัสติเป็นธรรมชาติมันสิปล่อยว่างมีความปล่อยว่างมีมทุกอย่างที่เป็นความสมดุลมันมสีสมดุลกันมันสิ เชื่อมหากันโดยอนะนำปัญาสติเ๋ยวกะกระท็ดมาเรื่อยๆขอใจววาทำมาเรื่อยๆสติบึงความหยาบบึงอย่างต่างๆข้อใจหลากกายทุกอย่างนี่ยุน,นี้ความขอ